จ้า คันนี้เป็นคันที่ 8 นะ เพราะว่ามีที่บ้านอีกวันนี้มีมาติดทั้งหมด 8 คันนะคะ ไปติดนครชัยศรี6 คันออดี้ทั้งหมดเลย แล้วก็มีแคมรี่มาติดที่บ้านด้วยอีกคันหนึ่งเป็นคันที่ 7 คันนี้เป็นคันที่ 8 นะคะ คันนี้เป็น MAZDA BT50 PRO นะคะ 2.2 นะคะ ใส่หน้าเครื่องกับ P-SAVE ค่ะ จัดเต็มหน้าเครื่องนะคะ 4 ตัวหน้าเครื่องค่ะ แล้วก็เดี๋ยวสวมปลายท่อไอเสียด้วย ปุ้ยมีปลายท่อไอเสียด้วยนะ พี่วางไว้ให้แล้วเนาะ อันนี้กองใส่ไปแล้วนะคะ เป็นรหัส MAX Max นะคะ บีบสวมเข้าไป อุปกรณ์จะมีรหัสต่อ
ไม่ถอดอันนี้ก่อน
แล้วก็
ใส่ทีหลัง
เนี่ยค่ะ หัวท้ายของท่อยางนี้นะคะ มีรหัสต่อแล้วไม่ต้องห่วงลูกค้ามีคลิปวิดีโอสอนการใส่หมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ใส่รหัส ตัว ZZ ค่ะนะคะ หรือจะเป็นตัว
ตรงไหนเนี่ย NN
NN MN ได้นะคะ แล้วก็มาปลายนี้ค่ะ ที่จะต่อเข้าท่อ ID นะคะ เราจะใส่เอาด้านปลายแหลมเนี่ย
NN
พุ่งเข้าหาท่อ ID นะคะ ก็คือเอาด้านขอบอะขอบอุปกรณ์หนูเนี่ย ดัดยันเข้าไปเนาะ
เว้นหน่อยเว้น ระยะหน่อย
แล้วเว้นตรงนี้สักนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ
ไม่ให้โดนลิ้น
แล้วก็สวมกลับเข้าไปค่ะ แล้วรัดแคมนะคะ NN NM นะคะ หรือตัว XX
NN NN
เนี่ยรหัสมันคล้ายๆกันอ่ะนี่
ZZ
ZZ ตัวมันจะเข้าๆกันอ่ะ ที่พูดรหัสไปเนี่ยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายคลิปที่ไปดูตามคลิปได้เนาะ Ford Mazda BT Chev เนี่ยเครื่องเดียวกันเครื่อง 2.2 3.2 ก็ใส่คล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ใส่จัดเต็มหน้าเครื่องเลย4ตัวนะคะ ตัวละ600 บาทค่ะ รถกระบะจะใส่ได้มากตัวค่ะ เพราะว่าเขามีเทอร์โบมีอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ ยิ่งมากตัวยิ่งส่งกำลังให้เครื่องยนต์ค่ะ รถมันจะลอยตัวดีขึ้นเนาะ เบาขึ้น ตีนต้นมาดีขึ้น ตีนปลายไหลดี เข้าเกียร์ถอยนี่ไหลปู๊ดเลยค่ะ เดี๋ยวเราติดเสร็จตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะ warm เครื่องไล่ควันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไป test ลองวิ่งกับลูกค้าได้เลย แล้วก็เดี๋ยวคันนี้ลูกค้าจัดเต็มหน้าเครื่อง4ตัวแล้วก็ใส่ไปท่อเสียด้วยนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ เป็นการถนอมเครื่องยนต์ด้วย แล้วก็ลดควันดำด้วย นี่ปลายท่ออยู่นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ อุปกรณ์จะเป็นทรงแบบนี้แต่ทรงมันจะยาวกว่าทรงหน้าค่ะนะคะ มีรหัสต่อเหมือนกัน เราจะเอาด้านขอบเนี่ยค่ะ ยัดใส่เข้าไป อันนี้คือตรงรถตรงรุ่นของเขานะ แต่เดี๋ยวให้ จะบีบเข้าไปอีกนะคะ ไม่มีหมดอายุค่ะ แล้วก็ไม่มีเสื่อมสภาพด้วย เดี๋ยวเขาจะไปบานครับเบ่งข้างในนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวจะดันเข้าไปนิดนึงนะคะอันนี้ค่ะ ไปท่อเสียนะคะ สวมเข้าไปแล้วนะ ต้องใช้ครีมดึงออกมาค่ะถึงจะออกไม่ใช่เอามือดึงนะ แล้วก็ไปมันจะฟิตครับเลยนะคะ เนี่ยค่ะแค่นี้เองเนี่ยเขาจัดเต็มเลยนะคะ ลดควันได้ด้วยแล้วก็หายอืดหายตื้อนะคะ มันจะได้มีกำลังแล้วก็พุ่ง